สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้วันพุธที่หนึ่งกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่น้องที่รักเมื่อข้าพเจ้ายังเด็กนั้นเคยมีประสบการณ์กับการกราบไหว้รูปเคารพ ซึ่งเป็นรูปต่างๆนานา และส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทพเจ้าที่คนจีนเชื่อถือกันมา เนื่องจากคุณย่ารวมไปถึงครอบครัวฝั่งคุณพ่อต้องเชื่อ ต่างก็เชื่อตามบรรพบุรุษแล้วก็พระต่างๆที่พวกเขาเห็นว่ามีชื่อเสียง แล้วก็ได้เรียนรู้กันมาตั้งแต่ตั้งแต่เล็กนะคะ แต่วันนี้ข้าพเจ้าก็สามารถที่จะแยกแยะเองได้ว่าพระเจ้าที่มีชีวิตอยู่นั้นมีลักษณะยังไง และแตกต่างจากรูปเคารพที่มนุษย์สร้างขึ้นมาอย่างไร และที่สำคัญข้าพเจ้าก็ตัดสินใจที่จะเลือกและเชื่อพระเจ้าองค์นี้ที่ชื่อว่าพระเยซูคริสต์ พระคัมภีร์ได้ให้รายละเอียดที่ทำให้เราเข้าใจถึงพระลักษณะหรือว่าลักษณะของรูปเคารพที่ที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อเป็นบทเรียนสอนประชากรของพระเจ้าในเวลานั้น ก็คือชนชาติอิสราเอล และวันนี้ก็ได้เป็นบทเรียนที่สอนพวกเราด้วยนะคะ พระคัมภีร์อยู่ในอิสยาห์บทที่ สี่สิบ สิบแปดถึงยี่สิบ ซึ่งมีใจความว่าท่านจะเปรียบพระเจ้าเหมือนผู้ใด หรือเปรียบพระองค์คล้ายกับอะไร รูปเคารพนะหรือช่างเขาหล่อมันไว้ ช่างทองเอาทองคำปิดไว้ และหล่อสร้อยเงินให้เขาผู้ที่ยากจนก็เลือกสิ่งที่เป็นเครื่องบูชา เป็นไม้ที่ไม่ผุ เขาเสาะหาช่างที่มีฝีมือมาตกแต่งให้เป็นรูปเคารพที่ไม่หวั่นไหว พระคัมภีร์ตรงนี้นะคะ อิสยาห์ได้ได้กาญจนาได้ได้กล่าวเมื่อเมื่อวันพุธที่ผ่านมาได้ได้ได้คุยถึงเรื่องก่อนหน้านี้ก็คือได้บอกว่าความรู้และความเข้าใจมนุษย์นั้นเปรียบกับพระเจ้าไม่ได้เลย แล้ววันนี้อิสยาห์ก็ได้โยนคำถามสองข้อด้วยการถามพวกเราว่าลองคิดดูซิท่านจะเปรียบพระเจ้าเหมือนผู้ใด หรือเปรียบพระองค์คล้ายกับอะไรนะคะจะเปรียบกับรูปเคารพซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกสร้างด้วยมือมนุษย์ที่เป็นช่างหล่อหรือว่าช่างเจียระไนที่จะขอให้พวกเขาทำขึ้นมาหรือ โดยข้อที่ สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยอิสยาห์ก็แจ้งเราว่าผู้ที่ทำรูปเคารพเหล่านั้นขึ้นมาหรือว่าผู้ที่กราบไหว้รูปเคารพนะคะก็สามารถแบ่งเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มที่มีฐานะมีมีเงินทอง มีความมั่งมีระดับหนึ่ง กับกลุ่มที่สองซึ่งเป็นกลุ่มที่ยากจน กลุ่มที่มั่งมีหรือมีฐานะเขาทำอะไร เขาจะเอารูปเคารพเหล่านั้นที่ที่อาจจะทำมาจากหินที่มีค่านะคะ หรือทำมาจากอะไรก็ตามที่ที่ได้เจียออกมาเป็นรูปร่างแล้ว แล้วก็จะหาช่างทองและนำทองเนี่ยไปปิด ตามร่างกาย เพื่อให้มีคุณค่าและก็ราคาสูงมากขึ้น หรือ นอกจากพระเล็กพระน้อยที่พวกเขาทำขึ้นมา ที่ทำมาอย่างกระทัดรัด ก็ยังสามารถทำสร้อย สร้อยทองหรือว่าสร้อยเงินขึ้นมา ที่จะสามารถห้อยพกติดตัวไปไหนมาไหนได้อีกด้วย และสำหรับคนยากจนล่ะ คนยากจนก็จะเลือกวัสดุที่ไม่แพง ที่หาง่ายที่สุดก็คือไม้ แต่ต้องเป็นไม้ที่ไม่ผุนะคะ แล้วพวกเขาก็จะหาช่างที่มีฝีมือมาตกแต่งจน จนมันสามารถที่จะยืนได้ไม่ล้ม มันสามารถที่จะมั่นคงอยู่ได้ นอกจากนี้ผู้เขียนสดุดียังให้ภาพของรูปเคารพซึ่งมาสนับสนุนอิสยาห์ในเรื่องนี้ เมื่อเปรียบเทียบกับพระเจ้าแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นถึงความแตกต่างอย่างมากเลย พระคัมภีร์ตรงนี้ไม่ได้เป็นพระคัมภีร์ที่เยาะเย้ยสำหรับคนที่กราบไหว้รูปเคารพนะคะ แต่เป็นการบ่งบอกถึงความจริง ความจริงที่เกิดขึ้น และมันคือความจริงในชีวิตของคนเหล่านั้นที่ไหว้รูปเคารพด้วยนะคะ อยู่ในสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสิบห้าข้อที่สี่ถึงเจ็ดนะ กล่าวว่ารูปเคารพของคนเหล่านั้นเป็นเงินและทองคำ เป็นหัตถการของมนุษย์ รูปเหล่านั้นมีปากแต่พูดไม่ได้ มีตาแต่ดูไม่ได้ มีหูแต่ฟังไม่ได้ยิน มีจมูกแต่ดมไม่ได้ มีมือแต่คลำไม่ได้ มีเท้าแต่เดินไม่ได้ รูปเหล่านั้นทำเสียงในคอไม่ได้ ผู้ที่ทำรูปเหล่านั้นจะเป็นเหมือนรูปเหล่านั้น เออ บรรดาผู้ที่วางใจในรูปเหล่านั้นก็เช่นกัน พระคัมภีร์ตรงนี้กำลังชี้ให้เห็นถึงความจริงของวัสดุที่พวกเขานำมาสร้างนะคะ รูปเคารพเหล่านั้นที่ที่เมื่อกี้ได้กล่าวถึงสำหรับคนที่มั่งมีและคนที่ยากจนทำขึ้นมาเนี่ย ก็ล้วนใช้วัสดุ ที่ แตกต่างกัน แต่วัสดุเหล่านั้นนั้นกลับถูกสร้างขึ้นมาโดยพระเจ้าของเราซึ่งเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้าง และทักษะความสามารถที่พระเจ้าทรงประทานให้กับมนุษย์ พวกเขาก็ได้นำช่างเหล่านั้นที่มีฝีมือเนี่ยมาใช้งาน แต่พระเจ้าเนี่ยไม่เหมือนกับรูปเคารพใดๆ พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างของสิ่งสารพัดรวมทั้งตัวของมนุษย์ด้วย พระเจ้าทรงมีเอกลักษณ์พิเศษที่ไม่มีใครสามารถเทียบเทียมหรือเปรียบเทียบกับพระองค์ได้ ซึ่งในกิจการนะคะ อาจารย์เปาโลก็ได้กล่าวไว้ในบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบเก้า บอกว่า เหตุฉะนั้นเมื่อเราเป็นเชื้อของพระเจ้าแล้ว เราก็ไม่ควรถือว่าพระเจ้าทรงเป็นทอง เงินหรือหิน อันเป็นประติมากรสำเร็จด้วยศิลปะและความคิดของมนุษย์ แต่ให้เราทำอะไรล่ะ ให้เราทิ้งสิ่งที่เราเคยเชื่อนั้น ซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยเชื่อ เรามีรูปเคารพเยอะแยะเลยนะคะ เมื่อเรามารู้จักพระเยซูคริสต์แล้ว เมื่อเรายินดีที่จะต้อนรับพระเยซูเป็นผู้ช่วยให้รอดของเราแล้ว เราก็ควรที่จะยำเกรงพระเจ้า ยืนหยัดในวิถีทางที่ถูกต้อง เชื่อฟังการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในทุกๆการตัดสินใจของเรา และทิ้งสิ่งเหล่านั้นที่เราเคยนมัสการหรือว่าเราเคยเชื่อถือมาตลอด รวมไปถึงใครก็ตาม ความสามารถใดๆก็ตาม ความคิดของเราก็ตาม หรือว่าไอดอลใดๆก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราเขาเก่งแล้วเรายกย่องพวกเขา สิ่งเหล่านี้ก็เป็นรูปเคารพของเราได้ด้วย ดังนั้นเราต้องต้องระมัดระมัดระวังนะคะ ดังนั้นเราตรงนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างอย่างแรกเลย พระเจ้าของเราเป็นพระวิญญาณอยู่ทุกหนทุกแห่งและ พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นก็สถิตอยู่ในตัวลูกๆของพระองค์ด้วย ไม่ว่าเราจะไปไหนพระเจ้าไปด้วย เราร้องเรียกพระเจ้าได้เสมอแม้ในยามฉุกเฉิน และพระเจ้าได้ยินแม้แต่ความคิดในใจที่เราไม่พูดมันออกมานะคะ นี่คืออย่างแรก แล้วอย่างที่สองล่ะ อย่างที่สอง พระเจ้าไม่รับคำสั่งจากเรา แต่พระเจ้าทำทุกอย่างตามมาน้ำพระทัยของพระเจ้าหรือว่าทำตามใจพระเจ้านั่นเอง ก่อนนี้ก่อนหน้านี้นะคะ จากที่เราเคยเนี่ยขอให้พระเหล่านั้นที่เราทำขึ้นมาเนี่ย ขอให้พวกเขาทำตามใจเรา บางคนอาจจะขอให้พระเหล่านั้นตอบสนองกิเลสตัณหา ความโลภหรือว่าความต้องการของเรา แต่เราใช้วิธีนี้กับพระเจ้าองค์นี้ไม่ได้นะ เราจะขอเนี่ยเราต้องขอตามน้ำพระทัยของพระเจ้า โดยการมารู้จักพระเจ้าก่อน มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าก่อน เราต้องรู้ก่อนว่าพระเจ้าของเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร แล้วเราก็จะต้องขอตามนั้น เราถึงได้มั่นใจว่าพระเจ้าจะ ประทานให้แน่นอน เราขอในสิ่งที่จำเป็นต่อตัวของเรา แล้วก็ต่อครอบครัวของเรา เราขอเพื่อจะให้ได้ใช้สิ่งเหล่านั้นในงานรับใช้ของพระเจ้าได้ เราขอเพื่อคริสตจักรของเรา เพื่อผลประโยชน์ของคริสตจักรของเรา เราขอเพื่อภารกิจของพระเจ้าที่จะขยายออกไปได้ เราขอเพื่อคนอื่นนะคะ คิดถึงคนอื่นไม่ได้เห็นแก่ตัวและคิดถึงตัวเองเสมอเลย แต่เราคิดถึงคนอื่น อธิษฐานเผื่อคนนั้นคนนี้ ให้พระเจ้าช่วยพวกเขานะคะ อันนี้เป็นการยกตัวอย่าง เราขอด้วยท่าที เราต้องขอด้วยท่าทีที่มีใจที่ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็มีจิตใจที่ยินดี เมื่อพระเจ้าจะตอบหรือว่าไม่ตอบตามที่เราขอก็ตาม ประการที่สาม พระเจ้ามีเวลาของพระเจ้าไม่ใช่เวลาของเรานะคะ เมื่อเราทูลขอพระเจ้าเราก็ต้องเรียนรู้ที่จะรอคอยเวลาของพระเจ้านะ เพราะพระเจ้านั้นสัพพัญญู พระเจ้านั้นเปี่ยมด้วยสติปัญญาและฤทธิเดช และที่สำคัญพระองค์รู้ล่วงหน้า เวลาของพระเจ้านั้นเป็นเวลาที่ดีที่สุด และให้เรามั่นใจว่าพระองค์ไม่เคยสาย พระองค์ทันเวลาเสมอ และพระเจ้าก็รู้ว่าอะไร เหมาะสมที่สุดกับลูกของพระองค์ ดังนั้นไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราขอกับพระเจ้าให้เราไว้วางใจว่าถ้าพระเจ้าไม่ได้ให้สิ่งที่เราขอ พระเจ้าจะให้สิ่งที่ดีที่สุด อย่างอื่นที่ดีต่อลูกของพระองค์ด้วยนะคะ เรามาอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกัน พระเจ้าที่รักเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ที่ชี้ให้เราได้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างพระเจ้าที่มีชีวิตกับพระเจ้าที่ ทำมาด้วยวัสดุเหล่านั้นที่พระองค์ทรงสร้าง มันมีปากแต่มันไม่พูดไม่ได้ มีตาก็มองไม่เห็น มีหูก็ไม่ได้ยิน มีมือก็คลำอะไรไม่ได้ มีเท้าก็ไปไหนมาไหนไม่ได้ แต่พระเจ้าของเรามองเห็นทุกอย่าง ได้ยินทุกเรื่อง และพระองค์ก็สามารถสัมผัสจิตใจของลูกพระองค์ได้ และพระองค์นำเราในทุกๆย่างเท้าของเราที่พระองค์ต้องการให้เราเดินไป ขอให้เราที่จะไว้วางใจพระเจ้าองค์นี้ที่มีชีวิต ให้เราตระหนักอยู่เสมอ ให้เรารำลึกว่าพระองค์อยู่กับเราเสมอ แล้วก็เราสามารถที่จะร้องทูลแล้วก็หาพระองค์ได้ นมัสการพระองค์ได้ตลอดเวลา เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน